สาวประเภทสองคือ กังวลกับการเกณฑ์ทหารแล้วก็ การที่ขอใบรับรองแพทย์อย่างเงี้ยค่ะสาวประเภทสองบางคนก็ไม่ได้ทำหน้าอกอย่างเงี้ยก็มีความกังวลในการเกณฑ์ทหารค่ะ แล้วก็ที่ทางซิสเตอร์แนะนำในการขอใบรับรองแพทย์แล้วก็คอยดูแลในการมาเกณฑ์ทหารอย่างเงี้ยค่ะก็โอเค แล้วก็พวกพี่ก็น่ารักกับ น้องๆทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
หนูคิดว่าโครงการเนี้ยจำเป็นมากค่ะสำหรับ หนูคิดว่าสำหรับคนที่ไม่เคยรู้เลยนะคะ คนที่เป็นเพศที่3เนี่ยบางคนอะยังไม่กล้าหรือว่าไม่มีคนที่รับฟังเขาโครงการนี้ออกมาเพื่อแบบรับฟังคนที่เป็นเพศที่3แบบนี้เบสคิดว่ามันดีมาก
ได้รู้โครงการนี้ก็คือเรายังแบบรู้ขั้นตอนละเอียดต่างๆนานา
ใช่ ใช่แล้วก็แถม
บางคนที่ไม่รู้ข้อมูลเลยก็อาจจะแบบว่าไม่รู้ว่าต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรดีในเมื่อเราเป็นสาวประเภทสองแล้วเรายังไม่เคยแบบเกณฑ์ทหารมาก่อนนะคะก็เลยคิดว่าสำคัญต่อคนกลุ่มนี้มากเลยค่ะ
แล้วก็แบบมีพวกพี่ๆซิสเตอร์มาดูแลก็เหมือนมีพี่สาวมาดูแลใน การเกณฑ์ทหารในครั้งนี้อะค่ะ
สำหรับหนูหนูคิดว่าโครงการแบบนี้ควรจะอยู่ ไปตลอดเลยตลอดชีวิต
ตลอดไปเลย
แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้กับโครงการนี้ และจะสัญญาว่าจะประชาสัมพันธ์โครงการนี้ให้อยู่กับสาวประเภท2ต่อไปค่ะ เพราะเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งเลยนะคะ ยังไงก็ฝากโครงการนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะยังไงก็ตามนะคะ วันนี้เราก็ฝากทั้งคุณพี่แล้วก็เราฝากมูลนิธิซิสเตอร์ระยองด้วยนะคะ วันนี้เราไม่ได้ดูแลแค่โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างเดียว เราดูแลเรื่องของการเกณฑ์ทหารด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ